เดี๋ยวเรา
เลี้ยวออกไปแล้วเลี้ยว ไปทางไหนไปทางไหนนะน้องชี้พี่ๆดูหน่อย เอาโบกมือให้พี่ๆเขาหน่อยครับ bye bye
บ๊ายบายพี่กำลังโบกมือโชว์ให้พวกเราอยู่ครับโบกมือทักทายพี่เขาหน่อยโอ้โห
bye bye มาแล้ว
หล่อเวอร์
ถ้าน้องๆมองไปดีๆนะครับพี่ๆเขาจะโบกมือให้กับน้องๆ
พี่ก็จะโชว์พี่ก็จะ
ไปทางไหนทางไหน bye bye
เป็นไง ใครเห็นเครื่องบิน ใครเห็น เออ เล็กเห็นไหม เห็น F-16 ไหมลูก
เป็นไงครับเท่ไหมเท่ไหมเท่ไหมขอเสียงหน่อยเท่ไหม
ชอบไหม มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
มีแถมมีแถมน้องยอดมีแถม
น้ำมันเขาเหลือเยอะครับไม่ต้องห่วงมีแถม
เอามีแถมมีแถม มีแถมกลัวน้องๆไม่จุใจ
ใช่
อเล็ก อเล็กอะไรอเล็ก
โอ้โหมาต่ำด้วยวันนี้มาต่ำในรอบนี้
อเล็กมาอีกแล้ว
ตื่นเต้นเลยเนี่ย
อเล็กมาอีกแล้ว
เออ สวยๆให้ดูมีหนึ่งดอก
เรียกได้ว่าเครื่องบินเรานี่ จะ กลับด้านบินก็ได้บินตะแคงก็ได้
ใช่
รถยนต์ทำไม่ได้นะเนาะ
ถ้ารถยนต์ทำนี่ก็ ต้องเป็นรถไต่ถังนะพี่โอ้โห
แต่ทาง โอ้มีแถมมีแถม
มีแถมไอ้นี่คือ
มีแถมมีแถมมีแถมเอา
ดังดังดัง
บอกเลยเอา bye bye
ดังดัง พี่พี่ว่าไงพี่พี่ว่าไง
bye bye โอเคบอกมือ bye bye พี่ๆนักบินหน่อยครับเดี๋ยวเขาจะไปนั่งฮอกันต่อนะ bye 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 หมดไปแล้วสำหรับโชว์แรกเดี๋ยวเรามีโชว์ต่อไปน้องยอด
วันนี้
ก็เป็นเด็กดีเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะครับหลังจากนั้นก็คือมันจะมีเปิดรับสมัครให้เข้าสอบนะครับ เป็นในส่วนของนักเรียนเตรียมทหารครับ ในส่วนของกองทัพอากาศนะครับ หลังจากนั้นเมื่อจบจากโรงเรียนเตรียมทหารนะครับ ก็จะไปเข้าสู่โรงเรียนนายเรืออากาศนะครับ ก็คือพูดง่ายๆก็คือเป็นนักเรียนนายร้อยของเหล่าทหารอากาศนะครับ หลังจากนั้นเมื่อจบการศึกษาจากโรงเรียนนายเรืออากาศครับ ก็จะไปฝึกบินที่โรงเรียนการบินกำแพงแสนครับ หลังจากนั้นก็เมื่อจบการศึกษาจากโรงเรียนการบินกำแพงแสนก็จะทยอยไปเป็นนักบิน ทั่วประเทศนะครับ แต่ละกองบินประจำแต่ละกองบิน ที่ตามแต่เครื่องของตัวเองที่ได้รับการบินนะครับ
ครับก็ขอบคุณพี่ปามากนะครับ ก็สำหรับน้องๆที่อาจจะฟังไม่ทันหรือว่าไม่ได้ยินครับ ก็จะมีข้อมูลพวกนี้อยู่ในเว็บไซต์ของกองทัพอากาศ
อ่าใช่ใช่
เป็นประชาสัมพันธ์ให้น้องๆคอยติดตามหรือว่าจะไป หาข้อมูลเพื่อจะเป็น นักบินของกองทัพอากาศได้ต่อไปนะครับ
อ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกา
เวลา
เวลาแก้
ไม่ทันจริง
ลิ้นพัน
โดนโทษไม่คิดว่าจะเล่น
ต่อไปพี่บาส
โอเคครับพี่บาส
มีคำถามข้อต่อไปน้องๆฝากถาม
กองบินเหมือนกันครับ แต่ว่าเป็นจังหวัดอื่นนะครับ จังหวัดใกล้เคียง
สมัยตอนเป็นเด็กเล็กๆใช่ไหม
ใช่ครับก็ประถมมต้นอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนกันเลยอย่างนี้เหมือนกันเลย
ไปเด็กๆไปถ่ายรูปกับเครื่องบินเอาข้อเจ็บแล้ว
แต่ละข้อมูลก็สร้างความประทับใจครับจนพี่อยากเป็นนักบินของกองทัพอากาศครับ
ดูกล้อง นี่ลูกนี้500 ปอนด์ ลมพัดเหรอ
ใครยังไม่ได้นะครับยกมือเรียกพี่สุดหล่อนะ พี่สุดหล่อนะครับ ถ้าพี่สุดหล่อยังไม่หายก็พี่สุดหล่อที่สุดนะ เรียกได้เลย
พี่สุดหล่อไหมพี่สุดหล่อไหมพี่สุดหล่อหรือยัง
ไปยังดูลำใหญ่ๆด้วยไปเร็ว
โอเคนะครับในโอกาสนี้นะครับ การเปิดโอกาสให้ถามอย่างใกล้ชิดนะครับ
ไป
ครับคอยตั้งบริการพี่น้องๆครับที่รู้สึกไม่สบายนะครับ ประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับในส่วนของ การนะครับเริ่มที่
ไปถ่ายรูปกับพี่ทหารไหม
ตอนนี้นะครับเช็คเครื่อง รอบสุดท้ายก่อนทำงานคุณหมอตั้งตัวเพื่อคุณหมอก่อนครับผม
หลายน้องๆหลายคน สงสัยว่าที่เพิ่งเรียนเครื่องบิน take off คืออะไรนะครับ การ take off เนี่ยก็คือ การวิ่งนะครับหรือการบินทั่วไปก็คือเราไปเร่งเครื่องนะครับ เร่งเครื่องยนต์ให้มันแรง
เสียง
Triple A ของเราเริ่มยิงแล้ว
ทีม Triple A ของเรา ก็ทำการโจมตีป้องกันฐานบินเป็นที่เรียบร้อย
ตอนนี้พี่นักบินกำลังหลบแบบดิจิตอลดิจิตอลนะครับ
จะโดนหรือเปล่า ตอนนี้นักบินกำลัง
ฐานที่หนึ่งโดนหรือเปล่า
ทิ้งระเบิดและ จะโดนหรือเปล่า
เอาไปก่อนหนึ่งเอาไปก่อนหนึ่งลูก
ออกมาท่องกันเลยนะครับ
อันนี้
ร้อนไปถึงตรงนี้
แค่ลูกแรกนะครับลูกแรก
นะ
มีลูกถัดไปนะครับลำที่สองกำลังเลี้ยวมา
ลำที่สอง
ลำที่สองกำลังหลบกระสุนอยู่นะครับหลบแบบดิจิตอล
กำลังตั้งตัวหาเป้าที่สองและหย่อนคายไป
หลบมาหรือยัง ลงมาแล้วนะครับลงมาแล้ว
โอ้โหและ
เข้ามาลงไหม
ตรงมาหน่อย โอ
ลูกที่สอ้ ง
ลูกที่สอง เข้าเป้าแบบร้อย
บอกว่าแม่นจริงๆที่เดิมเลย
และ แต่ว่า ยังไม่พอแค่นี้
โอ้ทำไมมันวงสวยจัง <laughs> เป็นวงสวยมาก
เนื่องจากเป้าหมายยังไม่ถูกทำลายอย่างสิ้นซาก ก็ทำการวนกลับมาโจมตีอีกหนึ่งครั้งเพื่อเป็นการ confirm ว่าเป้าหมายได้ถูกทำลายจนสิ้นซากแล้วนะครับ
ใช่
ส่วนหน่วยป้องกันฐานบินของเรา
มาแล้วครับลำแรกเข้ามาอีกแล้ว
ก็ไม่ยอมแพ้
ยิงกันไม่พักเลยทีเดียว มาอีกแล้วรอบนี้ระเบิดจะลงไหม
มาอีกแล้ว มาอีกลูกและทิ้งมา
ระเบิดจะลงหรือเปล่า
ถ้าน้องๆสังเกตดีๆนะครับก็จะเห็นว่าที่เดิมเลยเป็นการทิ้งที่แม่นมาก
ก็แม่นยำจริงๆไหนลำที่สองอยู่ไหนน้องๆเห็นลำที่สองไหมครับ
ใช่
ลำที่สองอยู่ไหนเอ่ย เอาโบกมือพี่ๆนักบินหน่อย bye bye
บายบาย ลำที่สองวนมา
มาแล้วครับลำที่สองดูซิว่าระเบิดจะลงไหม
เอา
ถูก
การทิ้งอย่างแม่นยำมากนะครับ
ไปแล้วนะครับผม
แต่เหมือนได้ข่าวมาว่า ยังไม่เป้าหมายยังไม่ถูกทำลายยังมี
ไม่ถูกทำลายครับทุกยอด
ต้องครั้งสุดท้าย
ต้องซ้ำอีกเหรอ
ต้องซ้ำ
สองลูกไม่พอนี่เราเอาสามเลยนะ
ต้องสาม เนื่องจากเรา สามารถพกระเบิดได้เยอะเราก็จะทิ้งจนกว่าจะมี
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
คำสั่งว่า เป้าหมายได้ถูกทำลายไปแล้ว
ลองดูนะครับลองดู มาแล้วมาแล้วลำที่หนึ่งรอบที่สาม โบกมือพี่นักบินนะครับ bye bye
และตอนนี้มา bye bye แม่ โอ้โหเรียบร้อย เป้าหมายเป็นการม้วนตัวโชว์อีกหนึ่งครั้งและอีกสองครั้ง
อ่า พี่นักบิน bye bye น้องไปแล้วรอบหนึ่ง
และสามครั้ง โอเค และลำที่สองมา
รอบสุดท้ายนะครับรอบสุดท้าย
ว่าเป้าหมายได้ถูกทำลายไปแล้วนะครับ ก็กำลังจะ
น้องๆโบกมือพี่ๆนักบินในรอบสุดท้ายนะครับเอา
ดิ่งลงมา
bye bye
ล่อนลงมาเพื่อทำการทิ้งระเบิด
ระเบิดหลุดไปแล้ว มีไหม เอาหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วแต่อย่าเพิ่งไปไหน ที่ไหนนะครับ
การแสดงของเรายังไม่หมด
เดี๋ย วจะมีเครื่องแรกที่มาทิ้งระเบิดจะมาทำการ demo บินโชว์
โชว์ให้แล้วหนึ่งท่า aileron roll ของเรา ท่าแรกน้องยอดครับน้องยอด เครื่องควงสว่านได้ใช่ไหมครับ
ครับผม
รถยนต์นี่ควงสว่านได้ไหม
ควงสว่านไม่ได้นะครับแต่ไขสว่านได้รถยนต์นะ
โอเคโอเคแต่เครื่องบินเราทำได้นะ
ใช่รถยนต์ควงสว่านไม่ได้ ใช่ทำได้
เดี๋ยวต่อไปนี่เครื่องบินวนมาแล้ววนมารอบสองแล้ว
วนมาแล้ว รอบสอง
เดี๋ยวดูที่พี่เขาจะทำท่าไหน
เห็นหรือเปล่ายังเห็นกันอยู่ไหมเนี่ยเครื่องบิน
รถยนต์มันตีลังกาได้ไหมน้อง กับตีลังกาหลังพลิกคว่ำได้ไหมไม่ได้นะ
เครื่องบินรถยนต์เหรอครับ ก็ไม่ได้ครับ
แต่เครื่องบินเราพลิกคว่ำได้ไงเดี๋ยวดูพี่นักบินครับโชว์น้องๆหน่อย่
ใช่ นี นะเอ็ด bye bye ส่งเครื่องบินครับสวัสดี bye bye เครื่องบิน
ตะแคงดู bye bye เมื่อกี้เรียกท่า knife edge หรือที่เรียกว่าเราตะแคง90 องศานะ
ต่อไปจะเข้ามาโชว์ท่าอะไรเดี๋ยวดู
ต้องรอดูกันต้องรอดูกันว่าท่าอะไรต่อไป
ต้องรอดู มีเครื่องบินเราเซอร์ไพรส์ได้ทุกเวลา
เรียกได้ว่าเราเตรียมการกันมาเป็นเดือนเลยเพื่อวันนี้โดยเฉพาะเลย
เดี๋ยวรออีกรอบหนึ่ง รออีกรอบหนึ่ง
เห็นยังเห็นอยู่ไหมยังเห็นอยู่ไหม
น้องๆเห็นไหมครับน้องๆเห็นไหมน้องๆ
น้องๆอยู่ไหนนะช่วยพี่นกบินโอกาสมองหาหน่อยเครื่องบินอยู่ไหน เครื่องบินอยู่ไหน โอ้นั่นหรือเปล่านั่นหรือเปล่า
เครื่องบินมาแล้วครับน้องๆ
กำลังเข้ามา
เช็คความพร้อมหน่อยเผื่อพี่ๆเขาเข้ามาน้องๆ
น้องๆพร้อมไหม ร้อนแล้วครับร้อนแล้ว
น้องๆ เอาใหม่เอาใหม่ไม่ได้ยินน้องๆ เอาบอกมือให้พี่นกบินหน่อยครับบ๊ายบา
โอเคโอเค เสียดี bye bye
ย เจอกันครับ บ๊ายบาย
โอ้บินกลับหัวบินกลับหัว
บินหงายท้องโอ้โห bye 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 bye
โอ้โชว์หงายท้องบ๊ายบายหงายท้อง
หงายท้องให้ดูเลย
bye bye โอ้โห
พี่นักบินยิ้มฟันขาวแล้วอยู่บนเครื่อง
นี่
หมดไปอีกแล้วหนึ่งท่า
หมดไปอีกหนึ่งท่า
เรียกได้ว่ารถยนต์เราพลิกคว่ำไม่ได้แต่เครื่องบินเราทำได้นะ
แต่เครื่องบินเราทำได้ และไม่ง่ายนะครับความสูงขนาดนี้ในการโชว์ต้องมีการเตรียมและความชำนาญที่
ไม่ง่ายไม่ง่าย